ให้ใคร
แกให้เจ้าสรรพสัตว์
สรรพสัตว์เหรอ
เรื่องปกติ
80 วัน
80 วัน
แต่ได้35 วันแล้ว
เป็นเรื่องปกติแม่ของผมมันตลอดเวลา
ปกติไปแล้ว
ไม่แม่เขาบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยบอกมันเป็นเรื่องปกติของลูกอ่ะมันเป็นตลอดเวลาเนี่ย
ก็เอา
ตามหลังตามเอวเนี่ย
มาให้หลวงพ่อคุมไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปสัญจรทัวร์
นี่ เพิ่งจะเป็นเหรอ
เป็นตั้งแต่มาแล้วแต่ไม่ได้บอกให้อยู่ไปก่อนให้ได้ครึ่งทางก่อน
นู่นเนี่ยมันจะหายใกล้ๆวัน
หนักขึ้นเบาลงหรือเท่าเดิม
เท่าเดิมค่ะ
เอาบุญใดที่ทำมาขอให้ สรรพสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ
สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเอาบุญของพ่อไปหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายร้อนหายทุกข์หายต้อง
สัตว์กับกุมารหนึ่งกุมารสองค่ะ
กุมารด้วยเหรอเรื่อง
พอดีจะไปสัญจรเลยมาหาหลวงพ่อก่อน
ก็เขาเบอร์9
เหรอ หนาเจ็บตรงไหนครับ
หันหลัง
เจ็บตรงไหน
เขาเป็นวีวีเหมือนอะไรมาเกาะวีวี
มีมันจะเป็นยุบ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 
แต่ที่เป็นเหมือนมีตัว
แน่บางทีก็สะกิดเหมือนคนสะกิดหลังจึ๊กจึ๊กจึ๊ก เรื่องปกติ
เราไม่เคยว่า รู้อะไร
โอ้ย ขนาด เจ็บเส้นเจ็บเอ็นเอวเสียววาบขาเสียววาบผมนี่เฉยๆอยู่ ยอมรับสภาพเราทำเขาไว้
เอาหันหน้ามาเอาขามาจับด้วย
นั่งชันเข่าขึ้น
เป็นไง
หันมาหาหลวงพ่อแล้วนั่งชันเข่าขึ้น
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลวงพ่อ
โดนยุงลาย ยาวไปดิแม่ แม่มาเพื่อสิ่งนี้
เจ็บเจ็บ หยุดเลยไปขอทิศให้
<laughs>
เอาบุญไปออกจากร่างนี้ไป
โอ้ย
มีดแหลมแทง เข้าไปในเนื้อ
เอาละ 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 เอาละโอ้ย
เอาบุญไปหายไป เอาออกไปเอาบุญเลิกเอาไปได้แล้วเอาบุญไปยกบุญให้แล้ว
มีทุกคนนะซักช่วงแก้อยู่นอกจากว่าแก้เสร็จแล้ว
ยุบยับอยู่หรือเปล่า
ยังค่ะ
มันไม่ไปไหนหรอกพ่อ จี้ได้มันก็เท่านั้นแหละ
โอ้โหเหมือนขามันจะขาดเลย
ดีละ เบายัง
เมาแล้วก็มา
ดีละเอามา